วันนี้ผมจะเอารถไปซ่อมไปล้างทำความสะอาดหื้อมันดีๆ กิ๋นเนื้อย่างกับเปื้อนกับทีมงานหลายๆ คนเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะปาปี้ปาน้องออกนอกสถานที่กั๋นก่อนเลย ก่อนตี้จะออกนอกสถานที่นี่นะ มาเก็บผักเก็บไม้กั๋นก่อนเลยนะครับ ไปฝากทีมงาน ผมเก็บนี่นะก็เป๋นผักอีตู่ อีตู่นี่นะผมก็จะโละทิ้งหมดแล้วนะครับ มีเวลาว่างนี่นะผมก็จะมากับมาถอนหญ้า ทำความสะอาดหื้อมันดีๆ เลยนะครับ หื้อมันน่าอยู่นะครับเนาะ จากนั้นผมก็จะมาเก็บมะเต็ดหรือมะละกอกั๋นก่อน เอาไปฝากทีมงานเนาะ มะเต็ดต้นนี้ต้นน้อยแล้วลูกดกแหมพร้อม มะเต็ดต้นนี้นะเริ่มจะไปทางเขาแล้วนะครับ หมายถึงไปทางเขาแม่นก่อ ตี้ว่าวันนั้นน้ำมันท่วมหลายวันนะครับเนาะ ตอนนี้ใบมันเริ่มเหลืองแล้วต้นมันเป๋นเชื้อราตวยนะครับ บ่เป๋นหยังครับ เดี๋ยวมีโอกาสนี่ผมก็จะปลูกใหม่ ผมก็จะทำเป๋นเสายกขึ้น แล้วจะซื้อตะกร้าใบใหญ่ๆ มาใส่ จะปลูกมะละกอในตะกร้าสูงๆ นะครับเนาะ เพื่อป้องกันนี่บ่หื้อมันเป๋นเชื้อรานะครับ หลังจากนั้นก็มาเตรียมคอกเตรียมครัวอย่างหลายๆ อย่างกั๋นก่อนเลยนะครับ ตี้ผมจะเอาไปย่างวันนี้ก็เป๋นจิ๊นนอกนะ เอาไปย่างนี่อย่างเหมาะอย่างลำเลยนะครับ นี่ก็มาเดินทางไปบ้านนายแซกกั๋นก่อนเลยนะครับ นายแซกนี่ก็เป๋นเปื้อนผมนะครับเนาะ บรรยากาศต๋อนเจ๊าๆ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้เปิดพัดลมห่มผ้านอนนะครับ อย่างเหมาะ ก่อนตี้จะเข้าไปบ้านนายแซกนี่นะ แวะกิ๋นกาแฟร้านเปื้อนผมกั๋นก่อนเลยนะครับ เปื้อนผมคนนี้นะ แต่ก่อนก็ทำงานโรงงานด้วยกั๋นนะครับ ต๋อนนี้เขาก็ออกจากโรงงานแล้ว มาทำธุรกิจส่วนตั๋ว เปิดร้านน้ำของเขา นี่ผมก็มากิ๋นกาแฟลิ้นจี่กั๋นก่อนเลยนะครับ อย่างเหมาะเลย ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็แวะมากิ๋นเถอะนะครับ บอกเลยว่าอย่างลำเลยนะครับ กิ๋นแล้วจะติดใจ๋ ถ้ากิ๋นกาแฟเสร็จเรียบร้อยไปบ้านนายแซกต่อเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเอารถมาล้าง มาเปลี่ยนโช้ค มาเปลี่ยนอย่างหลายๆ อย่าง เรื่องซ่อมรถนี่นะต้องไว้ใจ๋นายแซกเลยนะครับ จากนั้นนายแซกก็มาเปิดประตู๋หน้าหมู่บ้านหื้อกั๋นก่อน นอกนี่นะเข้าไปบ่ได้เลยนะครับ ถ้าบ่มีคนในไปเปิดประตู๋หื้อ วันนี้นายแซกก็เหมาสองคันเลยนะครับ ก็นี่ก็เป๋นรถเปื้อนผมเหมือนกั๋นนะครับเนาะ นี่นายแซกจัดให้นะ เปิ้นว่า ซ่อมรถหื้อบ่ปอ ล้างรถหื้อพร้อมนี่นะครับ ไว้ใจ๋นายแซกอย่างเดียว ก๋านซ่อมรถนี่นะ ก็บ่ค่อยได้มีโอกาสได้มาหานายแซกเลยนะครับเนาะ อยู่บ้านนี่นะก๋านงานผมหนักขนาดเลยนะครับ เมื่อจะเยียะสวนเยียะนั่นเยียะอย่างหลายๆ อย่าง นี่ผมก็มีโอกาสหาเวลาว่างได้มาหากิ๋นข้าวกิ๋นป๋าตวยกั๋นนะครับ น้อยเลยนะครับเนาะ ตี้ผมจะได้ออกจากบ้านนี่นะ งานก็จวนหลายครั้งแล้วนะครับเนาะ ผมบ่มีโอกาสได้มาหาเขา ว่าวันนี้ผมได้มีเวลาว่างแล้วเอารถมาเยียะตวย ผมก็เลยจ๋ำเป๋นได้ออกมานะครับเนาะ เครื่องคันนี้นะ ผมออกมา 9 ปี๋เลยนะครับ สภาพยังใหม่อยู่เลย มันอยู่ตี้ก๋านดูแลรักษานะครับ เฮาออกมาแล้วบ่ดูแลรักษานี่นะ มันก็เก่า รถเครื่องคันนี้ก็เป๋นรถเครื่องคันแรกของผมเลยนะครับ ผมหาเงินซื้อเอง รถมันจะบ่แปงแต่ผมก็ภูมิใจ๋นะครับ หาเงินหาทองคนเดียวแล้วยืนด้วยลำแข้งตั๋วเอง เครื่องคันนี้นะ ผมออกมาตั้งแต่บ่ได้คบสาวแหม่มเลยนะครับ แต่นั้นผมก็เป๋นซับโรงงานอยู่เลย เงินวันละ 300 กว่าบาทนี่นะครับ ส่งรถได้เป๋นคัน ผมก็ไปจ่ายตลาดได้จิ๊นนอกมา 1 กิโล บอกเลยว่าย่างอย่างเหมาะอย่างลำเลยนะครับ หมักแค่เกลือแค่นั้นอย่างเดียวนะครับ เลยว่าจิ๊นนอกนี่นะ มันจะมีมันแทรก ความเหนียวนี่บ่มีก๋านเหนียวเลยนะครับ ร้องไห้นี่ยังอายเลย ร้องไห้นี่นะ มันยังมีความเหนียวของมันอยู่เลยนะครับ จิ๊นนอกนี่นะ ละลายในปากอย่างเหมาะอย่างลำ มันแทรกน้อยๆ บ่ถึงกับนัก จักแล่เป๋นตี้เป๋นตอนเรียบร้อย ทำความสะอาดหื้อมันดีๆ กั๋นหน้อยนึ่งนะครับ บ่ฮู้ว่ามันผ่านอะหยังมาบ่ใจ๋นะครับเนาะ กว่าจะมาถึงมือเฮา ประมาณสักสองสามน้ำก็ปอนะครับเนาะ สถานที่วันนี้อาจจะแปลกต๋าอย่างน้อยนึ่งนะครับ ตี้ว่าผมมาเยือนบ้านนายแซกเนาะ พี่น้องหลายๆ คนตี้ยังบ่ได้ติดต๋าม ลองเข้าไปติดต๋ามนะครับ ช่องนายแซก จื้อภาษาอังกฤษนะครับ นายแซกตี้ไหนก็ทำงานโรงงานเดียวกั๋น อยู่ไลน์ตวยกั๋นพร้อมนะครับ ทำเกี่ยวกับเนี่ย กับพงกับข้าวกับป๋านี่นะครับเนาะ เข้าไปรับชมดูนะครับเนาะ นายแซกกับสไตล์นายเคนนี่มันเป๋นจะใดนะ เคนบ่ใจ้นายเคนเนาะ ทิดเคนครับ หมักเสร็จเรียบร้อย มาเอาจิ๊นมายงมาย่างกั๋นก่อนเลยนะครับ ไฟอ่อนๆ นี่บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างหอม หื้อหมอกฮ้ายหมอกดีก็ปอนะครับ บ่ต้องหึงแฮมเกิน สันก็ประมาณนี้ บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างลำ จิ๊นปิ้งมากิ๋นกับน้ำพริกข่าสูตรนี่อย่างเหมาะอย่างลำเลยนะครับ วันนี้ผมจะตำน้ำพริกข่าสูตรลำปาง หื้อเปื้อนทีมงานของผมกิ๋นเลยนะครับ แห้งนี่นะผมก็เอาไปจี่ตวย เทียมหรือหอมขาวนี่ผมก็เอาไปจี่เหมือนกั๋นนะครับ นั่นจะตำหื้อมันแหลว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เป๋นซอสฝาเขียวก็ได้นะครับ พอดีว่าซอสฝาเขียวของนายแซกมันหมด แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ อย่างเหมาะ จิ๊นงัวนี่ก็เริ่มสุกเริ่มแฮม จากนั้นก็เอามาซอยมาหั่นประมาณนี้เลยนะครับ ไปๆ กิ๋นไปต๋อนฮ้อนๆ แบบนี้อย่างเหมาะอย่างลำ คนซอยคนหั่นนี่ก็อดใจ๋บ่ไหวครับ ซอยไปตวยกิ๋นไปตวยแบบนี้อย่างเหมาะอย่างลำ โอกาสนี้นะลองสูตรนี้เลยครับ น้ำพริกนะอย่างเหมาะ นี่กิ๋นข้าวกับทีมงานสามคนเลยนะครับ คนนี้ก็อยู่โรงงานตวยกั๋นเลยนะครับเนาะ ก่อนหน้าคนขายน้ำนะก็อยู่โรงงานตวยกั๋นนะครับ เนี่ยเปิ้นลาออกมาทำธุรกิจส่วนตั๋วของเขานะครับเนาะ เหลือแค่สามหน่อแค่นี้นะครับเนาะ <laughs> นานทีปีหนเหมือนกั๋นนะครับ ตี้ผมจะได้มาบ้านนายแซกนี่นะ แต่นายแซกซื้อบ้านมานี่ผมน่าจะได้มาสองครั้งแค่นั้นนะครับเนาะ นอกนั้นน่ะติดก๋านติดงานอยู่แต่บ้านอย่างเดียว อาทิตย์นี้นะผมก็บ่ค่อยได้หยุดได้หย่อนเหมือนกั๋นนะครับ ยุ่งก๋านยุ่งงานอย่างหลายๆ อย่างเลย ก็ดูแลนก เดี๋ยวก็นั่น เดี๋ยวก็ไปนี่ เดี๋ยวก็สะปะสะเปดนี่นะ <laughs> นี่กับข้าวกับป๋านี่นะ อิ่มก๋ายสบายใจ๋เลยครับเนาะ ไอ้คนนี้ยังติดใจ๋เลยนะครับ น้ำพริกข่าสูตรนี้ แซกนี่นะยังมักเลยนะครับ น้ำพริกข่า เวลาทำโอทีเสาร์อาทิตย์นี่นะ นายแซกนี่ห่อไปกิ๋นโรงงานตลอดเลยนะครับ น้ำพริกข่านี่ น้ำพริกข่าสูตรนี้ผมก็บอกนายแซกเหมือนกั๋นนะครับ เลยว่าคนอีสานยังติดใจ๋นะครับ น้ำพริกข่าสูตรนี้อย่างเหมาะอย่างลำ